วันนี้พรรคเพื่อไทยเรียกว่า จัดการปราศรัยครั้งแรกในกรุงเทพมหานคร ที่ลานคนเมืองแล้วก็มีเรียกว่าแกนนำของพรรคเนี่ยเดินทางไปขึ้นเวทีกันอย่างคับคั่งถือว่าเป็นครั้งแรกแล้วก็เป็นเวทีแรกของพรรคเพื่อไทยที่เรียกว่าจัดปราศรัยใหญ่ในกรุงเทพมหานครเมื่อวานนี้ก็ประกาศ นโยบายเรื่องของการทำสงครามกับความยากจน แล้วก็มีระดับ แกนนำระดับผู้บริหารของพรรคเพื่อไทยเนี่ยไปร่วม งานแล้วก็ขึ้นเวทีกันอย่างคับคั่งโดยเฉพาะ3แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีไม่ว่าจะเป็นอาจารย์เชนยศชนันวงศ์สวัสดิ์ คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจแล้วก็ตัวหัวหน้าพรรค คุณ จุลพันธ์อมรวิวัฒน์รวมถึงหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยอย่างนางสาวแพทองธารชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีไฮไลท์สำคัญท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ก็คือเรื่องของการ ขึ้นเวทีปราศรัย เรียกว่าครั้งแรกแล้วก็เป็นการเปิดตัวอาจารย์เชนบนเวทีปราศรัยเรียกว่าใหญ่ ในกรุงเทพมหานครครั้งแรกเหมือนกันหลายคนก็จับตามองว่าอาจารย์เชนคุณยศชนัน จากที่เคยเป็นเรียกว่าอาจารย์จากที่เคยเป็นนักวิชาการจ๋าๆจู่ๆวันหนึ่งเมื่อต้องมารับหน้าที่เป็นระดับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเบอร์หนึ่งของพรรคเพื่อไทยนี่จะเป็นยังไงแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยก็ได้เห็นฟอร์มของอาจารย์เชนพูดจาบนเวทีปราศรัยเรียกว่าท่วงทำนองเนี่ยร้ายกาจทีเดียวสามารถเรียกคะแนนจากเรียกว่าบรรดาแม่ยกบรรดาแฟนคลับของตัวเองเนี่ยได้อย่างเรียกว่าล้นหลามแต่ว่าไฮไลท์เมื่อวานที่พูดถึงเนี่ยก็คือว่าตัวอาจารย์เชนเนี่ยประกาศทำสงครามกับความยากจนแล้วก็ประกาศเลยว่าถ้าตัวเองได้เป็นนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยประเทศไทยจะไร้จนคนไทยจะไม่มี ความยากจนอีกต่อไปแล้วก็มีการหยิบยกนโยบายสำคัญที่จะเดินหน้าต่อหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องกองทุนหมู่บ้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ30 บาทรักษาทุกโรคแต่ว่าบวกเรื่องของ AI เข้าไปด้วย แล้วก็ไฮไลท์ที่เป็นนโยบายก็คือเรื่องของการ แก้ไขปัญหาความยากจนนี้แหละที่อาจารย์เชน เมื่อวานนี้ก็ประกาศว่าถ้าเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลรอบนี้เนี่ย จะให้เงินอุดหนุนคนที่มีรายได้ต่อเดือน เรียกว่าต่ำกว่าเส้นของความยากจนเส้นของความยากจนประเทศไทยนี่ก็อยู่ประมาณ 3,040 บาทก็คือตกวันละ100 บาท อาจารย์เชนคุณยศชนันนี่ก็บอกว่าถ้าใครไม่ถึง มีรายได้ไม่ถึง 3,000 บาทต่อเดือนเนี่ยพรรคเพื่อไทยถ้าเป็นรัฐบาลก็จะ สมทบให้จนถึง 3,000 บาท แล้วก็รวมถึงเรื่องของการไปดูเรื่องอื่นๆเหมือนกันตัวคุณยศชนันนี่ก็บอกว่าเรื่องนี้แหละจะเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าก่อนหน้านี้สมัยพรรค ไทยรักไทยนี่ก็เคย ทำสงครามชนะเรื่องความยากจนมาแล้วมารอบนี้เพื่อไทยก็จะเอาเรื่องนี้แหละมาเป็นจุดขาย นอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของการ เรียกว่าตั้งกองทุนให้กู้ยืมสำหรับธุรกิจไทยที่ไปลงทุนในต่างประเทศเพื่อให้ลืมตาอ้าปากเพื่อให้สามารถเอา เรียกว่าธุรกิจของประเทศไทยเนี่ยไป ดำเนินการในต่างประเทศได้ นอกเหนือจากคุณ ยศชนันเมื่อวานที่ขึ้นเวทีแล้วเนี่ย ยังมีไฮไลท์อีก2คนก็คือแคนดิเดตนายกอย่างคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจแล้วก็ตัวคุณจุลพันธ์ ตัวคุณสุริยะเนี่ยเมื่อวานเนี่ยแหมขึ้นเวทีก็ร้อนแรงเหมือนกัน ประกาศเลยว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในการเมืองมา 25 ปี ก่อนหน้านี้ก็เรียกว่าเป็นนักทำแล้วก็ทำแต่เรื่องยากๆมารอบนี้เนี่ยหลายคนปรามาสว่าอายุมากแล้ว เล่นการเมืองก็คงจะไม่ไหวแล้วแต่ว่าตัวคุณสุริยะบอกเลยรอบนี้เนี่ยจะมาเรียกว่าทำการเมืองให้หลานดูแล้วก็ประกาศเลยว่านโยบายสำคัญถ้าตัวเองกลับมาเนี่ย เรื่องของการเดินหน้าคมนาคมหลายเรื่องนี้ก็จะเรียกว่าทำกันอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์เวย์นครปฐมไปเพชรบุรีแล้วก็ไปหัวหิน มอเตอร์เวย์ระหว่าง ตัวเมืองภูเก็ตไปกระทู้ การเดินหน้าเรื่องของโครงการรถไฟความเร็วสูงไม่ใช่จะไปแค่โคราชแต่จะไปถึงขอนแก่นแล้วก็จะลากไปถึงตัวหนองคาย นอกจากนี้ก็มีเรื่องที่เป็นไฮไลท์สำคัญของคุณสุริยะเมื่อวานก็คือว่า คุณสุริยะประกาศเลยถ้าเพื่อไทยกลับมารอบนี้เนี่ยรถไฟฟ้า20 บาท รถเมล์แอร์เนี่ยก็จะ10 บาทแล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่องของโครงการคนละครึ่งเนี่ยซึ่งเรียกว่าเป็นโครงการที่คนไทยเนี่ยนิยมเป็นอย่างมากเนี่ยเพื่อไทยก็จะทำ แต่ว่าที่เพื่อไทยทำเนี่ยไม่ใช่คนละครึ่งแต่จะทำให้มากกว่าครึ่งหนึ่งเลยก็คือจะทำเป็นโครงการ 70-30 รัฐบาลออกให้70ประชาชนใช้เงินของตัวเองเนี่ย30เรียกว่านี่ก็เป็นโครงการสำคัญที่ตัวคุณสุริยะเมื่อวานออกมาพูด แล้วก็อีกคนหนึ่งปิดท้ายก็คือตัวหัวหน้าพรรค คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เมื่อวานก็ร้อนแรงทีเดียวคุณจุลพันธ์เนี่ย ประเด็นแรกก็คือเรื่องของการโจมตีไปที่พรรคประชาชนบอกว่าพรรคประชาชนเนี่ยเป็นพรรคประสบการณ์น้อย ถ้าคนไทยให้โอกาสพรรคประชาชนมาทำงานเนี่ยเชื่อว่าน่าจะเรียกว่าไปลำบากแล้วก็น่าจะล้มเหลว เรื่องต่อมาก็เลยอัดพรรคภูมิใจไทยบอกว่า2 เดือนที่คุณอนุทินเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย คนไทยก็เห็นชัดเจนว่าล้มเหลวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาและก็พื้นที่ภาคใต้เรื่องของการจัดซีเกมที่เรียกว่าล้มเหลวไม่เป็นท่า แล้วก็ระบุเลยว่าคุณอนุทินเนี่ยมีนโยบายพรรคภูมิใจไทยมีนโยบายว่าพูดแล้วทำแต่ว่าเอาจริงๆนะว่า นโยบายที่บอกว่าพูดแล้วทำเนี่ยถึงเวลาจริงๆเนี่ย พูดแล้วเนี่ยเรียกว่าทำไม่ได้อย่างที่พูดไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่บอกว่าจะแก้รัฐธรรมนูญแต่ถึงเวลาก็ชิ่งหนีเรื่องที่บอกว่าจะไม่แทรกแซงองค์กรอิสระแต่คดีหัวสวคดีเขากระโดงเนี่ยก็นิ่งเรื่องที่บอกว่าจะพอไม่ยอมรับการตรวจสอบแต่ถึงเวลา เมื่อพรรคเพื่อไทยจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจก็ยุบสภาหนีนี่คือตัวตนที่แท้จริงของพรรคภูมิใจไทยแล้วก็ของตัวคุณอนุทิน ต้องบอกว่าเมื่อวานเนี่ยเป็นไฮไลท์สำคัญเลยของพรรคเพื่อไทยที่เปิดเวทีปราศัยครั้งแรกในกรุงเทพมหานครแล้วก็หลังจากนี้เนี่ยก็พยายามที่จะเรียกว่า เปิดเวทีปราศัยในทุกสัปดาห์ สลับกับการเดินทางไปหาเสียงในพื้นที่ต่างจังหวัดโดยเฉพาะพื้นที่ที่เป็นฐานเสียงสำคัญ แล้วก็ตัวแกนนำพรรคเนี่ยหลายคนก็มั่นใจว่า ด้วยเรียกว่าตัวตนของอาจารย์เชนยศชนันแล้วก็ด้วยนโยบายของพรรคเพื่อไทยประกอบกับ คะแนนเสียงประกอบกับความไว้วางใจของพี่น้องประชาชนเชื่อว่ารอบนี้พรรคเพื่อไทยจะสามารถชนะการเลือกตั้งและก็เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่จะเลือกตั้งนี้ได้อย่างแน่นอน